คนที่เคยได้รับเงินคนละครึ่งเฟสเก่า ต้องกดยืนยันสิทธิ์ที่นี่เท่านั้นมาดูกันกับข่าวสตางค์มีเดียนะครับ วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับการลงทะเบียนนี้นะครับ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม ขอแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้รับเงินคนละครึ่งเลยในเฟสที่ผ่านมานะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังพัฒนาเว็บไซต์ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ จะลงทะเบียนได้ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ และสำหรับใครที่เคยได้รับในเฟสที่ผ่านมานะครับ เรียกว่ารายเก่าแล้วกัน กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ สามารถกดยืนยันสิทธิ์ได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังระหว่าง ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นั่นเองครับดังนั้นแล้วใครอยู่กลุ่มไหนบ้าง หากคุณผู้ชมยังไม่เคยได้รับเลยนะครับ ให้พิมพ์ใต้ล่างคอมเมนต์ว่ารายใหม่ ส่วนใครที่เคยได้รับในเฟสห้าเฟสที่ผ่านมาให้พิมพ์ว่ารายเก่านะครับ ย้ำว่าจะเริ่มลงทะเบียนหรือกดยืนยันสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ และเริ่มใช้สิทธิ์นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ยาวไปจนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองครับ คนที่ได้รับสิทธิ์นะครับ จะต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็อยู่สัญชาติไทยนะ เป็นสัญชาติไทยนะ แล้วก็จะมีสองกลุ่มคืออยู่ในระบบภาษีกับไม่ได้อยู่ในระบบภาษี และไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ตอบเคลียร์ชัดนะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนละครึ่ง plus ก็คอมเมนต์มาได้จะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ